มันตื่นคนปลามันขึ้นมากครับ แบบปลาดุกปลาคอ
เบิ่งครับปลาบ้านผมขึ้นฮอดทางลาดยางเด้อครับพี่น้อง
อยู่ลำทางครับ
นี่เอาง่ายๆเลยทางลาดยางนี่ โอ้ปลาดุกนี่ครับพี่น้องบาทที่นี่ นี่ครับลอยลายลอยลายอยู่บาทที่นี่ โอ้ย โอ้บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่างามอยู่นี่สำหรับให้หน้าก็ใหญ่นะครับ นี่ครับปลาดุก
อันนี้งาม
นี่พอดี ปลาดุกปลาดุก
ปลาบืน
เออ โอ้สวัสดีครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องปลาบืนครับมื้อนี้
มันครับปลา
ตัวลอยลายลอยลายอยู่
มาลัดปลา
ตัวเฮ็ดไหนเขาจะเอาได้เลย นี่นี่นี่โอ้ยพี่คนเอาหัน โอ้ยพี่พี่เอาหันมาตั้งพี่
กำมาเลย ครับ
เอา ได้แล้วครับโอ้นี่ปลาดุกปลาดุก
ทันบ่
โอ้
เดี๋ยวจังกำ เอาตัวนี้ก่อน นะครับ
นี่นี่นี่ โอ้
กำมาอยากทันครับ เออติ้งมันไปเลย
ไปเลยไปเลย โอ้หลายอยู่
พุ่นตัวใหญ่พุ่นพุ่นอยู่พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นเอาสมวกมาแทงเหรอ ปลาดุกก่อน
นี่นี่เอาหามาฟังหนู นี่ปลาดุกนี่นะ
ทันครับ
ไปแล้วตักเอาคือ นี่นี่เบิ้ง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 ปลาดุกปลาดุก
นะครับ ปลากำลังขึ้นนะครับ
นั่นโอ้ นี่ครับปลาดุกงามๆเลย โอ้ มาหอดบ่ได้ตั้งรักเลยพี่น้องมาเห็นปลาหลายเลยครับผม มื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาทางที่ก่อน กำหมดเลย
ปลาปลาคอบ่
ปลาคอปลาคอ อยู่ในคลอง ปลาดุกปลาดุก
อืม ปลาดุกครับ
งามเลยโอ้ใหญ่ก็เขาซุ่มเขามาไต่มือนั่นเนาะ
อ่า
จนมันนั่น
ปลาเหลือมใหญ่ก็เก่าละ
เออ
ปลาอ้วยเหรอครับ
นี่มันปลาโลขึ้นปลาลงไม่ได้ เริ่มกันเลยครับว่าสิได้อีกบ่บาด
อืมเอาละครับเอาอีกแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่เด้อ
โอ้โหใหญ่เลย
มันครับวะ
โอ้
ครับ
ใหญ่เลย
ตัวใหญ่
เท่าไหร่อีกตัวนึงไม่ใช่ โอ้โห มันมันรีใช่ไหมครับ
ตั้งไปตั้ง อยู่รอผีเอาไว้ครับ
นี่ปลาอยู่ ปลาขิงอ่ะนี่กำเอา ปลาขิงไหม แม่นี่ไหมเอาครับ
โอ้แม่บอกไงเลยครับ
บวกได้อีกวะ เบิ่งครับปลาบ้านผมขึ้นหอดทางลาดยางเด้อครับพี่น้อง
อยู่น้ำทางครับ
อืมเอาง่ายๆเลยทางลาดยางนี่
อยู่น้ำทางดาดยางเลย
นี่อีกเหรอทุ่งทางลาดยาง
ปลาดุกมันมันนี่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 
สักใส่หางเอายังบ่ตาย
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ งามๆเลยครับปลาดุก โอ้เดี๋ยวปลาดุกหลายตัวได้เข้าหมด สี่หาตัวแล้วมีแต่ตัวงาม โอ้
ครับ
นี่ นี่ โอ้ปลาข้อน้อยปลาข้อน้อย
ทันรู้ตัวยังนี่
พอดีงามๆ
แต่ยืนรัดไว้พี่น้อง
นี่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ส่งจากเป็นหวัดเป็นไออยู่กัน ไปไป
โอ้ย
โอ้โห โอ้พี่น้องปลาดุกบาน
โอ้พี่พี่ลังกลกันยาวๆครับ
พี่พี่มาเบิ่งพี่เอา ดุกปลาดุกสองตัว เบิ่งเฮ้ย
พี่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 ต้นไหน
เอาตัวนี้กัน
ไปแล้ว
นี่นี่ครับปลาดุก กำเอาอยู่นี่ อยู่ในคลองปูนนี่ ไปแล้ววะ โอ้นี่นี่นี่
นี่ครับ
สวิงสวดโอ้ยพอทันทันตะปะเข็ง
กลับมานี่ ประคอ
นี่ ปลาเข็ง ลูกมันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้น คอพอดีงาม
ครับบางที
โอ้นี่ตัวนึง โอ้มันหลีอยู่นี่ตัวนี้ไหม ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวครับ
โอ้
นี่ครับ
งุ้มปั๊บเอา เดี๋ยวตัวนึงไปใช่ล่ะเอาตัวหน่อยก่อน เอา โอ้นี่ปลาคอตัวนี้อยู่ในป่า
ไปตั้งครับน้ำ กำข้อเลย
ได้แล้ว โอ้หลายอยู่ปลาเพิ่น เอาวันมีปลาดุกตัวนึงบ่แม่นบ่
อืม ไปทางไหนแล้ววะ โอ้โอ้โหสิลงให้หน้าแล้วมัน ครับ พี่ปลามันขึ้นมา มันตื่นคนปลามันขึ้นมาครับ ครับปลาดุกปลาคอ เฮ้ยพี่พี่มาเอาทางน้ำเอาก้อนมันสิโดดขามขา
เอาตัวนี้ก่อนโอ้
อืม
โอ้ยอีดุกตัวนี้ไหม โอ้
ครับ
โอ้ตากล้องขั้นเขียวขนาดเลยครับตอน
<laughs> โอ้
ตากล้องอยากจับน้ำ
โอ้น่ะไปพี่
โอ้ย ไปทางพี่ นี่โอ้ย แล้วปลาดุกเลย
นี่ปลาคอตัวนึง
เอาปลาดุกก็ นี่นี่นี่โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาปลาบืนเด้อบาทเลย กำเลยนะปลาดุก นี่ โอ้ย สุดยอดครับมือนี่ มีงามๆเลยมือนี่ เอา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  โอ้ยสาวสุดยอด
หลุดมือครับ ทันนะ
งาม พอดีงามๆเลยครับ โอ้ยมาแล้วจักอีหยังบลุมปุ่มเป้าครับเห็นปลาแลน้ำกลนกันหลายแล้วเฝ้าปลาได้บาน คอน้อย
มาลุ้นกันครับ
โอ้พอได้หมกอยู่นี่
ปลาดุกแล้วครับ
ได้อยู่
ทันบ่
ทันดีทันดี
<laughs>
ย่านบ่ถือ
ปลาดุกงามอยู่ครับ
ขึ้นน้อยขึ้นน้อยน้อย หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
มันได้หลายอยู่บ่ปลาดุกเข้ามา
ไม่ค่อยซับทำเท่าไม่ซับหน่อยๆตัวนึง
ได้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวสักวัน คุบเลยครับ
ตัวนี้คุบเอาตัวนี้
อ๋อนี่ตัวนึง
เอ๊ะ มา
กำลังนิ่งอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮึบ การครับมัน โอ้ปลาดุกปลาดุกกัน
อ่าปลาดุกนะครับ
นี่ โอ้ได้ปลาตองพร้อมแถมปลาตอง
<laughs> ได้ปลาตองน้ำ
ตองกุ้งนั่น
มันด้วยครับมื้อนี้ อยู่บ่
อืม
สักหางมินโพดบ่
อืมเอา อืม เอา รุดดูใช่ป่ะเนี่ย ถ้าตายเท่านี้ตัวนี้
บ่ถือ
โอ้ ใหญ่อยู่ตัวนี้
สักหางมันมินโพดมันเลยหลุด
ย่านมันถือหัว โอ้ตัวงามอยู่นี่
ปลาขึ้นมาเรื่อยอยู่ครับ
อืม อืม อืมจักยัน ถือหัวเท่าใดดิ้นหนี นี่ครับพี่น้องบาทที่นี่ มาจับปลาน้ำกันเด้อนี่นี่ตัวหนึ่ง
มา มาครับ โอ้ ย่าง กันมันคนกับย่างน้ำก้นกันหลายๆ
หนึ่ง สองครับ เอาง่ายขนาดนี้มันไม่น้ำสาม สี่ เอ้า โอ้ พอดีงามอยู่ประคอก็ได้เอ้า นี่ขากระเลียนหนีไ่ได้ดอกแห่งบ้านนี่ นั่นตัวหนึ่ง นี่ครับ
สันใต้หญ้า
โอ้ ง่ายครับป่า นี่เก็บปลาคล้องครับผม ว่าตอนลงมาที่แรกมันน้ำไหลครับเลยฟาดผ้ากันเปล่าเอาปลาเลย
ปลาบืนคลอง
โอ้อันนี้บ่ซักมันหรอก นี่ดิ โอ้อะไรมันเมื่อยดีแท้ เอ้า ว้าว ตัวตัวนึงไม่ใช่หรอ ไปแล้วตัวนึง
ใส่ถุงผ้ายาง
สอง พุ่นตัวหนึ่ง
อ่าเริ่มขึ้นมาก บืนต้องหนองน้ำ บืนต้องหาหนอง
นั่นนั่นโอ้เห็นอยู่โคกเลยครับเนี่ย ที่มาทางนี้เนาะบาดโอ้พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยพุ่นอ่ะพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้พี่พี่น้อง บืนมากกำลังบืนมาก
โอ้ย โอ้คลิปเฮาสิบ่ยาวว่าหยังบ่บาด ไอ้ปลาเข็ง ได้ล่ะนี่ปลาคอนี่ ไปล่ะตัวนึงไปใส่ล่ะ เขาหญ้าบ่
นี่ใส่ยา
ปลาเข็งตัวโอ้งามเลยตัวนี้
สองตัว
ง่ายเลย
สองตัวสามตัวครับ
นี่โอ้นี่นี่นี่เพิ่นเบิ่งเนี่ยใกล้ๆนี่โอ้ยเอาง่ายเป็นยังนะครับนี่ เนี่ยคอนี่ หยิบเอาหยิบเอาเลยนี่ ตากล้องบ่คันเขียวน้ำดอกว่ามันได้เร็วอยู่อัน โอ้ยลงไปเบิ่งทางนี้กันนะ โอ้นี่นี่นี่ น้ำหญ้านี่มีแต่ปลาตัวนี้ไหมนี่ อืมบังหญ้าจังหน่อยเด้อปลา โอ้นี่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 พี่น้อง บาทนี่โอ้ย สวรรค์สวรรค์เด้อบาทนี่ ซ้ำมันมีต้องเอาไปกักตุนครับผมไปขังไว้ถ้ากิน โอ้
โอ้เหยียบบัวท่านนั่น
อืม นี่งามเลย
<laughs> ไก่ตัวยังอยู่ให้อยู่ เข้าถุงมา
พานหำเป็นมะพ่อปลาดุกไงครับ อู้ย งามเลยนี่ใส่เลย ใส่เลย นั่นตัวหนึ่งครับนี่ โอ้ ไงเนี่ยตัวนี้ พอด ทำปลาดุกเลี้ยงตัวนี้ไหม นี่ครับนั่นนั่นนั่น ใหญ่มันโดดขามไปดิ ไปบ่ ใหญ่มันขามลงพุ่นดิบ่ได้มันได้หันลงพุ่นเอาก้อนหินไปตันอันนั้นไว้ นี่เอาก้อนหินไปเออ อืมพานหำเป็น
ย่านมันแทงมือ
ยานมันแทงมือว่าซั่นโอ้ยซาผมบ่ย้านแล้วตัวใหญ่มันเงียงตู้ <laughs> ตัวน้อยๆตอดเจ็บ อู้ใช่ล่ะได้ไป ไม่พี่น้องมันกันน่ะ อู้ฟูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งามๆเลยตัวนี้พานหำจัดแล้วบาน เอ้าบาน
ตัวใหญ่สองตัวครับ
สองตัวครับ อ่ะหมดทิปไปนะ พี่น้องบานมาไต่ในคลอง ปูนครับบาน เดี๋ยวมาวานปลาคออยู่นะครับ ในส่วนพานหำลงเมาครับ อู้แมนอีหลีเอาหำ ปลาคอใหญ่ครับ
พออยู่
ครับผมอุ้ย เนี่ยครับนอนขู่รูถาเลยอยู่ในคลอง เนี่ย นี่ มันมาจากไหนบุครับ อู้ไงเติบด้วยนี่ โอ้งามเลย
เอาแล้วครับบัดนี้
จับง่ายๆอืม
โอ้มันเงาละ มันดีมากเป็นเงา
โอ้ปลาดุกนี่ครับพี่น้องบาทที่นี่ นี่ครับลอยลายลอยลายอยู่บาทที่นี่ โอ้ย โอ้บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่างามอยู่นี่สำหรับให้หน้าก็ใหญ่แหละครับ นี่ครับปลาดุก
อันนี้งาม
นี่พอดีงามเลย อุ้ยท่านหามเป็นเป็นผู้จับเอา ปั๊บ นู่นนู่น ไปแล้ว
บ่ โอ้ ไปใส่บ่ต้องแห้ง
นั่น โอ้พานหำเพิ่นจับที่หลังแต่ว่าเอาตัวใหญ่ๆครับปลาดุกบาดนี่
ตัวใหญ่
อืม อู้ใส่ใส่ใส่ อู้ยรุ่นเขาจับบางยานตัวนี้ เอายางไปเลาะเบิ่งอีกกันน่ะ โดนโดนพ่อตัวนึงก็คือสีคุ้มๆอยู่
โอเคตัวใหญ่เกิน
ปลาเข็งครับตัวง่ายเลยตัวนี้ อยู่กับไก่ปลาคอมาหันละเพราะว่าบ่พากันเห็นครับ กลับมายังเห็น
แดบแดบมาเพน จุดกับมันโอเค
นี่เอาอยู่เลาะนี่แหละครับเลาะบ้านเลยแหละมื้อนี้บ่ได้หาไก่ครับปลามื้อ ครับนี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับกับพานหำ มื้อนี้สั่งเบิ่งได้เกือบสี่โลครับผมหลาย มื้อนี้บ่ค่อยได้ซักครับ ไปฮอดแล้วมาลุ่มพุ่มเป้าเห็นปลาหลายพากันลัดเอาปลาเลยแหละครับ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ปลาดุกนี่ตัวงามเลย พูดอะพูดอะนี่เป็นตัวใหญ่ๆเลยปลาดุก ถุงนี้จากมีตัวน้อยหลายครับผม นี่สิเลือกออกไป ตัวใดตายก็ได้คั่วไป
โอ้มันตัวงาม
โอ้ปลาดุกไหลตัวนี้ โอ
เอ้
้
ย
เดี๋ยวครับ
แต่สะอ่อนค่ะมัน
ปลาคอนี่ได้ซักเอา
มีตัวงามตัวนี้
โอ้งามๆเลยครับผมนี่จะปลาใส่งามๆเลยมันนี่ นะครับไปหาอยู่หากินกับพันหำครับผม จังใดก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเด้อครับผมมนตรีน้อยลอยโลกับพันหำไปหาอยู่หากินคือเขาครับผมวันนี้ไปใต้ปลาบืนครับผม มื้อเช้าไปหาใส่บ่วงใส่เบ็ดบ่หมานครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผมสวัสดีครับครับ
มันพี่น้องป้ามีตัวงามพุ่นน่ะ ปลาดุกปลาดุกมีตัวงาม
ตัวใหญ่เลย
ปลาเข็งใหญ่อันนี้
ใหญ่เลย
โอ้โอ้ตาสะอ่อนแท้ เฮ้ย มันมันมันมื้อนี้